เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่วง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกใช้งานกันนะครับคันนี้ถูกมากด้วย สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง Honda City ปี เก้าเจ็ด ครับเอาไปขี่กันแดดกันฝนสบาย เดินทางไกลกับเข้ากลางคืนปลอดภัยหายห่วงครับเครื่องดีเกียร์ดีขี่ทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ เครื่องดีสะอาดเกียร์ดีครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกบานระบบไฟติดครบทุกจุด แบตเจ้าของก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เอาไปก็เติมน้ำมันขี่กันอย่างเดียวได้เลยครับ ราคา สองหมื่นพันเก้าร้อย บาทนะครับเกินคุ้มครับดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอน ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย City ปี เก้าเจ็ด ครับคันนี้ภายในยังสะอาดพร้อมกับแอมปีเครื่องเล่นเสียงเปิดฟังเพลงกันไม่มีเหงาเบาะไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลัง แผงประตูตามนี้ครับ พร้อมกับแผงซาว ห้องโดยสารสะอาดครับขี่ใช้งานคุ้มๆราคานี้ครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ